สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ก็มาหามาหาคุณตาสวนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางกับคุณตานำกันเนาะครับอ่าผมผ่านมาหาคุณตาพอดีครับคุณตาว่าคุณตาฝันต่องวดแล้วครับอ่าเดี๋ยวงวดนี้มาฟังนำกันครับว่าคุณตาเพิ่นฝันว่าจังใดครับท่านผู้ชมครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับ
ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะตา
โอ้ยนั่งอยู่ซื่อนี่
ครับกินข้าวกินปลาแล้วเนาะตาเนาะ
ยังอยู่ยังบ่ทันได้กินดอกข้าวเที่ยงนี่จักหน่อยพุ่นล่ะ
อ๋อข้าวเช้ากินแล้ว
กินแล้ว
ครับได้หยังกินล่ะครับตามื้อนี้
โอ้ยยายเพิ่นไปขุดหยังจิจิหลีดบ่มาตำแจ่วมื้อเช้าตำป่น
อ๋อตำป่น
ครับ
ครับโอ้ไอ้ช่วงนี้ไอ้จิ้งหรีดก็หลายเด้อเนาะตาเนาะ
ครับ
เอ่อบ้านเฮาก็เอิ้นก็อิหยังล่ะ
จิผม
จิโปมจิรอเนาะ
ครับ
<laughs> ของแซ่บเลยเนาะตาเนาะมันออกหลายช่วงนี้ครับฝนก็บ่ค่อยตกแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับก็เพลาๆลงแล้วฝนช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าตาฝันแล้วบ่ครับ
อันล่ะครับ
ครับอ๋องวดที่ผ่านมาเนาะคุณตาบอกสี่สิบเนาะ
ครับ
หางเดียวเลยใกล้ๆเคียงเนาะมาแต่เลขสี่
ครับ <laughs>
<laughs> คุณตาได้ซื้อบ่ครับ
ถืออยู่
อืมซื้อสี่สิบนั่นบ่ครับ
ครับ
ไอ้รุ่นอยู่นี่เลย
ครับ
เสียดายเนาะตาเนาะ
<laughs>
ครับ
แต่นี่มันว่าซีผมกับมีแห้งแล้ว
ครับ
ซีครับมันว่าซีศูนย์ใครเอาสองมาใส่ไปก่อน
<laughs> ก็เลยรอบนี้แก้ตัวใหม่เนาะตาเนาะ
<laughs> รอบนี้สิเอาลบขึ้นเลยแท้ละ
ครับไอ้ฝันดีแล้วบ่ครับตา
ครับ
โอ้ครับครับฝันมื้อใดครับลองอ่ะครับตา
ต่องวดเลยเขาว่าเลยออกจากมือนี่ย้อนผมนอนย่ำมือแรงเขาก็บอกเลยไอ้สองแปด
อ๋ออ่า
เขาว่าออกแท้ๆได้เลขนี่ออกสองแปดเขาว่า
ครับตาตาไปหยังครับมีมีคนบอกเลข
ยางไปยางไปยางไปเรื่อยไปไปไปพอลูกชายนี่แหละลูกชายบอกเป็นพระโลงนี่แหละ
ในความฝัน ครับครับ
เออมันบอกว่าเลขงวดนี้นี่สองแปดคักๆเลยเลขงวดนี้มันก็ว่าโอ้ว่ะมันแม่นดีๆบ่แม่นแน่ออกแท้ๆว่าสัน
โอ้
มันว่ามันบอกผมนะ
ครับครับ
ผมก็มั่นใจแล้วบานว่าเอองวดนี้กูเอาคืนแท้แล้วเงินกูเสียไปแล้ววะคือว่าอยู่
<laughs> ก็คือมีคนบอกเลขตาตาเดินไปเดินไปเล่นเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับแล้วคนที่ว่าเป็นไพโรง
ครับ
ก็คือคนในในหมู่บ้านนี่แหละเนาะตาเนาะ
ครับครับ
ครับก็คือลูกชายของของยาย
ครับ
เพิ่นบอกเลขสองแปดตาถามเพิ่นบอกครับ
บ่บ่ได้ถามหรอกเขาบอกเลย เขาบอกผมเลยเขาว่าเลข เขาว่าสองแปดเขาว่าสี่นาเลข ผมบ่ได้ถามบอกเขาบอกเลยเขาว่าเลขมานี่สิออกสองแปด
อืม
เขาว่าสี่
อืม ครับ แล้วตาได้เว้าหยังกับเพิ่นอีกบ่ครับ
ก็บ่ได้ว่าดอกบ้ามันแน่นแท้บ่ละเว้ย ออกคักๆเลยพอมันก็ว่าอยู่ดอก
อ๋อ
ลูกชายน่ะ
ครับครับ ไอ้คนที่บอกเลขตานี่ เพิ่นอายุเท่าใดครับ ตารู้จักบ่ครับ
ยายเลยอายุหลายปานใด
มัน มันห้าสิบโอ้ย มันสี่สิบมันสิห้าสิบเหรอมันห้าสิบเท่าไหร่วะ
จำได้บ่ครับ
จำบ่ได้คือกัน
อ๋อจำอายุคนบอกเลขบ่ได้ ครับครับ
มันสิอยู่วางสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่ล่ะ
อ๋อสี่สิบเจ็ดอย่างสี่สิบแปด
เอออยู่ซ้ำนี่ล่ะ
อืม ครับครับ
ย่างไปไปเว้ากันกับ บ้านนั้นว่า ว่าว่าว่าลูกว่าหลานบักกันไปทหารนั่นล่ะ
ครับครับ
ทั้งพอมันเนี่ยว่า มันจะออกวันที่ยี่แปดนั่นตีออกข้างๆที่ยี่แปดนี่มันดังซี่ บอกผมมัน
อืม ครับครับ ก็น่าสิตัวนี้แหละเนาะตาเนาะ
ครับผมมันใจแห้งต้น
ตัว ครับ อายุของคนที่บอกคือสี่สิบเจ็ดอย่างสี่สิบแปด ที่คุณยายบอกเมื่อกี้ครับ ก็บ่แน่เนาะตาเนาะ
ครับ
เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามถึงอายุของคนบอกเลขนำนะครับ ครับ ก็แค่หางเดียวที่ว่าคุณตาบอกเลขเอ้ยคุณตาได้เลขมาเนาะครับ
ครับครับ
ครับ ค่อนข้างสิมั่นใจว่าตา
โอ้ยมันมันแห้ง
อ๋อสิสิแก้มือสิแก้มือ
<laughs>
ครับก็ซื้อบ่ต้องซื้อหลายเนาะตาเนาะ
ครับ
ซื้อถ้าซื้อก็ซื้อแค่หอมปากหอมคอเนาะเนาะครับคุณตา
ครับ
ครับ อ่า สำหรับอ่าคุณตาสวนครับท่านผู้ชมครับก็เคยบอกเลขถูกมาหลายงวดคือกันครับแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแล้วก็งวดนี้คุณตาก็ฝันต่องวดแล้วครับ ก็ได้เลขสองแปดครับถ้าซื้อก็อาจจะเป็นแปดสอง สองแปดเนาะตาเนาะครับก็ซื้อซื้อกลับไปกลับมาแน่ครับหางเดียว
ครับครับ
เพราะว่า แต่ละครั้งความฝันของคุณตานี่คือเลขก็บ่หลายหางคือฝันได้ได้เลขตัวเดียวเลยเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับ แต่รอบนี้คุณตาบ่ได้เขียนไว้เนาะจำจำได้แม่นเลย
บ่ เขียนเขียนในอยู่ผมเขียนในทางเรา
อ๋อ อย่าลืม
ครับ
ครับครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเอาเนาะตาเนาะ
ครับ
ก็เป็นความฝันของ ของเฮาเฮาก็เว้าตามความฝันเนาะตา
ครับ
ครับ อ่าก็บ่ต้องตีเลขยาก เพราะว่ามันได้เลขเลยเนาะตา
ครับครับ
ครับ มักบ่ตาเลขนี่ครับ
โว้ยมักแห้ง มักว่ามักบางก็โกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์มักอยู่มันหัก
อืม
ตัวนี้มักแห้งกว่าสี่ศูนย์
ครับครับ
แล้วมันว่าออกแท้ออกแท้แล้วมันว่าสองแปดสองแปด
อืม
ออกแท้มันว่า
ครับครับว่าเขาบอกย้ำนำเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับ
จนผมว่าสิเอาเอาเงินเอาเงินกูคืนบัดนี้แหละงวดนี้แหละว่า
<laughs> <laughs> ไอ้งวดเมื่อกี้ตาซื้อไปหลายบาทบ่ครับ
ให้ยายไปสี่สิบบาทไปซื้อ
อ๋อซื้อสี่สิบบาทเนาะ
ครับ
ครับก็ซื้อพ่อหอมปากหอมคอเนาะตาเนาะพ่อได้รุ่น
ครับ
พ่อได้รุ่นครับครับ อ่าความฝันของคุณตานี่คุณตากับบ่ทันได้เว้าสู่ผู้ใดฟังเฮียแม่นบ่ครับ
บ่บ่เพื่อเพื่อมาบอกมื้อนี้ล่ะ
อืม ไอ้คุณยายก็บ่ได้เว้าสู่คุณยายฟังเฮีย
บ่ผมก็ลุกขึ้นมายามเช้าเพราะว่า ข่อยฝันดีได้ย้ายมื้อนี้จะได้ว่าไปนี่สิ
ครับครับ
ว่าจะว่าฝันดีเขาบ่ได้บอกว่าฝันเท่าใด
ฝันดี ครับ พอผมมาหาก็เว้าสู่ผมฟังเลย
ครับ
อืมครับครับ ก็ ลองเบิ่งเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับแต่คุณแต่ที่แน่ๆคือคุณตาก็มักเลขตัวนี้คือกันครับท่านผู้ชมครับ ครับอ่าผมก็ขอบคุณคุณตาสวนหลายๆครับผมครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับคุณตาครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับสำหรับงวดนี้ครับ
สวัสดีครับ สาธุเด้อ ผันว่าผันว่าเขามาบอกเลขสองแปดนี่ เขาบอกเขาบอกออกแท้ๆเขาว่าเขาบอกให้ผมฟังสิผมก็ลุกขึ้นผมก็จำได้ผมออกมาเยี่ยมผมมาเขียนไว้นะ ข้างๆเราผมผมเขียนไว้เลยแล้ว
ครับ
ปรารถนาจะได้ขอให้ได้จากสันได้เด้อผมก็ว่าอยู่ดอก
ครับ ก็ให้
ขอให้มีโชคมีชัยเด้อเฮ็ดจะได้กันมีแสนดอกโศกงวดนี้
ครับ
สองแปดมีคักๆผมว่ามีคักๆละสองแปดอยู่คักๆเลยล่ะ
ครับ
ความผันนี่
ครับ
ความผันเขาว่าดีเขาว่าแม่นแล้วเรือหายเขาก็ว่าให้บอกผมว่าออกแท้ๆออกแท้ๆเขาว่า
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้พิจารณาเบิ่งเนาะตาเนาะครับให้เพิ่นมีโชคมีลาภได้จับเงินแสนเงินล้าน
ครับ ครับครับ
ครับ อ่า ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้ ปรารถนาแนวใดค่ะมันไหลหลังเขามาเรื่อยๆปรารถนาอยากได้เงินก็ให้มันไหลมาคือน้ำนี่เงินทองของเขา โอ้ยฝันดีแห้งขอดอก